มาแล้วเรามาแคะหูกัน สำหรับคนที่เข้ามาดูใหม่นี่เดี๋ยววันนี้ผมจะ สอนเทคนิคหนึ่งก็คือการแคะหูที่ถูกนะครับ สำหรับช่างใหม่นี้ก็คือ เราจะใช้อย่างนี้นะครับนี่ ดู เราจะใช้แต่น้ำหนักของนิ้วเนี่ยนิ้วชี้นิ้วโป้งเนี่ยที่ผมไม่ใส่ถุงมือเพราะว่าผมต้องใช้นิ้วเนี่ยเป็นตัวสัมผัสของ ให้รู้ว่าขี้หูมันหนักหรือเบายังไงแล้วก็จะได้รู้ว่ามันสะดุดไป แล้วน้ำหนักจริงๆก็คือน้ำหนักครั้งนี้ที่ผมเอาเข้าไปแล้วแนบไปกับผนังของหู เพื่อที่ลูกค้าจะไม่เจ็บ ผมดันเข้าไปทีละนิดโดยใช้แค่น้ำหนักของเขานะครับ น้ำหนักของเครื่องมือ แล้วที่เห็นเนี่ยสิ่งที่ทำโดยตลอดก็คือ เคลื่อนไหวไปทีละครึ่งเซนครึ่งเซนแต่พอใกล้ไปถึงบริเวณ แก้วหูชั้นในเนี่ยผมจะลด ระยะที่เข้าไปนะครับจากครึ่งเซนเนี่ยเหลือแค่มิล2มิลแล้วค่อยๆขยับ เมื่อผมเจอขี้หูแล้วผมจะค่อยๆงัด แล้วไอ้ตัวที่ผมงัดเนี่ยจะเป็นตัวนี้จากตัวเดิมผมใช้ตัวนี้นะครับ ตอนนี้ผมก็จะมาเปลี่ยนเป็นอีกตัวหนึ่งคือเป็นตัวนี้ อ๋อแล้ววันนี้ก็คือลูกค้าคนเดิมที่ผมเคยบอกว่าแคะยากๆครับ เฮียอ้า มาเชียงรายแล้วครับบอกว่าเฮียอ้านี่ทุกคนรู้จักถ้าไม่รู้จักก็ไม่รู้จักนะครับ <laughs> มีแต่คนแก่มันก็รู้จักกันนะ ก็ เฮียอ้าจะมีขี้หูขึ้นมาเรื่อยๆเพราะเฮียอ้า อายุเยอะละแต่แข็งแรงมากเกิน70ผมบอกได้แค่นี้ แล้วก็เฮียอ้าก็จะกิน ยาละลายไขมัน ในเส้นเลือด นั้นไขมันก็จะออกมาที่หูนี่เยอะมาก เมื่อเราเจอว่ามีขี้หูอยู่ส่วนใดแล้วเราก็ ค่อยๆเอาอันที่บางกว่าลงไปแซะก็คือผมใช้อันนี้ ถ้ามันเล็กกว่าและใกล้แก้วหูลึกมากๆผมก็จะเปลี่ยนมาใช้อันนี้ครับ เพราะว่า มันจะละเอียดขึ้นนั้นผมก็เลยมี3ตัวที่ใช้ไว้ให้ดูว่ามีขี้หูหรือไม่ขี้หูตัวแรกก็คืออันนี้นะครับตัวที่2ก็คืออันตรงกลางตัวที่3ก็อันนี้นั้นมี3ระดับที่ผมใช้และดูครับมันจะมีมุมของมันเห็นไหม ตอนนี้ก็ลองไปทำกันเองส่วนตัวสุดท้ายถ้าเขา เป็นแผ่นและเป็นอะไรผมจะใช้ตัวนี้นะครับ แต่นั่นก็คือจะใช้ตัวนี้ก็ต่อเมื่อแบบที่ผมจะใช้เขาเรียกว่าซ่อมเนี่ยม้วนออกมาเหมือนแผ่นโรตี แต่ว่าทำอย่างเงี้ยแต่ว่าไปใกล้แก้วหูใช้ตัวนี้ไม่ได้ครับต้องใช้ตัวบางเพราะว่าตัวนี้มันใหญ่เกินไปแล้วพอไปใกล้ข้างในปุ๊บเนี่ยไอ้ตรงคมหรืออะไรพวกที่เป็นเนี่ยผมปรับโค้งๆเนี่ยมันก็ต้องมีส่วนครับเพราะไม่งั้นโดนนิดนึงเนี่ย ผนังหูเราก็ลูกค้าก็จะบาดเจ็บได้ฉะนั้น มันเป็นเรื่องของทักษะล้วนๆนั่นก็เลยเป็นที่มาที่ว่าผมทำไมไม่ใส่ถุงมือ ส่วนเล็บที่เห็นดำนี่ก็คือยาย้อมผมเหมือนกันอ่ะ ตอนนี้ผมมีปัญหานิดนึงใกล้แก้วหูเข้าไปแล้วแต่ยังไม่ถึงแก้วหู เดี๋ยวผมขอดูมุมนิดนึง ตอนนี้ก็สำหรับช่างใหม่โดยเฉพาะเลยนะครับ ส่วน FC เดิมแล้วก็ลูกเพจเดิมที่ ให้ผม ถ่ายข้างในเนี่ยผมพูดตรงๆนะ ผมมีกล้องเสี่ยมี่ซื้อมาแล้วแต่ผมขี้เกียจถ่ายข้างในและเรื่องสำคัญก็คือผมขี้เกียจเอามาตัดต่อ ผมยังขี้เกียจอยู่ ตอนนี้ผมจะใช้ตัวนี้คีบออกมาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ แค่รอ ตายละตายละ อันนี้ผมได้มุมที่คีบแล้วนะครับแต่ผมจะขอตัวนี้งัดเบาๆก่อน เพราะว่าดูเหมือนจะมี ความเหนียวอยู่ ตอนนี้ก็ ช่วยภาวนาว่าตัวนี้ผมจะใช้ส้อมเข้าไปหมุน ซึ่ง ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดเนี่ยเขาจะออกมาทีเดียวเลยนะครับ แต่ถ้าผิดพลาดเราก็ต้องทำอย่างอื่น ไอ้ยา โอ้ยไปถึงแก้วหูแล้วเฮียไม่เจ็บนะ โอเคเฮียสั่นหัวไม่เจ็บเฮียต้องบอกอื้อกะสั่นหัวที่โดนเครื่องมืออ๋ออย่าหลุดอย่าหลุดโอเคโอเค หมายถึงให้ขี้หูหลุดแต่ว่าอย่าหลุดจากส้อมเสียบโอเคได้แล้ว ยังไม่เจ็บนะโอเคจบครับ นี่ไง เห็นไหม นี่คือขี้หูด้านในครับที่ห่างจากแก้วหูแค่ไม่ถึง3 มิล อ่ะนี่ไง เมื่อเราเอาขี้หูกลุ่มใหญ่ออกมาได้แล้ว เราก็จะ ใช้ตัวนี้ผมจะเข้าไปควานดูว่ายังมีอะไรสะดุดไหมเพราะตัวนี้คือดูว่ามันมีขี้หูอยู่ข้างในไหมเพราะถ้ามันมีอะไรสะดุดเนี่ยปุ๊บเนี่ยปลายนิ้วชี้กับนิ้วโป้งผมก็จะรู้ทันที อันนี้เป็นเทคนิคที่ผมเองก็ได้รับมาจากการเรียนรู้จากตัวอาจารย์ผมที่สอนนะครับอ่ะบอกไว้เลยชื่อช่างชาญ ช่างชาญนี่สอนผมเมื่อ30 ปีก่อน แล้วที่วิธีที่ช่างชาญทำก็คือ จับผมนอนลงแล้วก็แคะแล้วก็อธิบายให้ฟัง เพราะว่าพอผมเข้าใจปุ๊บก็จะรู้ว่ามันเป็นเพราะอะไรพอผมตรงนั้นพอหลังจากที่เขาแคะให้ผมแล้วผมก็เลยเข้าใจเลยว่าเจ็บหูไม่เจ็บหูเป็นยังไง ตั้งแต่นั้นมาผมก็เลยแบบโอ้โหเคารพมากเพราะว่าเขาก็คือสุดยอดฝีมือ แคะรวดเร็วแล้วก็แม่นยำมากอาจารย์ชาญผมนี่ แต่ตอนนี้ไม่รู้จะทำไหวหรือเปล่าเพราะดูๆแล้วตอนนี้ผมอายุ53แล้วอาจารย์ผมก็เกือบจะ70แล้วล่ะ <laughs> ผมไม่เคยเห็นมันเลยไม่รู้มันยังตัดผมได้อยู่หรือเปล่า <laughs> ตอนนี้ผมจะทำตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็คือ ให้ผมจะสำลีแล้วผมพัน แต่มันมีแฟนคลับคนหนึ่งบอกว่าชอบให้ทำแล้วมีเสียง แต่ มีเสียงอย่างเงี้ย ทางบ้านน่ะน่าจะสนุกแต่ผมดูแล้วผมเคยถามลูกค้าลูกค้าบอกก็เฉยๆที่มันสนุกจริงก็คือตอนหมุนอย่างนี้ต่างหาก แต่เจตนาของผมในการเอาสำลีเข้าไปเนี่ย ก็คือผมจะพยายาม เอาไปถูขี้หูที่เป็นผงๆให้มันละลายแล้วก็ขัดไปรอบๆหูด้วยการถูอย่างเงี้ย แล้วก็พลิกมุมแล้วก็ไปถึงบริเวณตอนนี้ถึงบริเวณแก้วหูแล้ว ซึ่ง ก็ มีหลายคนว่าบางทีผมต้องบอกนิดนึงนะครับ สำลีเนี่ยถึงเราจะทำให้เสี้ยมแล้วเรียวบางยังไง แต่เมื่อมีน้ำหนักของน้ำยาละลายขี้หูไปแล้วเนี่ย มันก็แข็งแรงขึ้นพอแข็งแรงขึ้น เราไปโดนหูตรงๆไม่ได้นะครับแล้วถ้าทำนานนี่หูระบมนะครับโดยเฉพาะ แก้วหู ฉะนั้นก็ยังควรที่จะ ออกน้ำหนักนิดเดียวเหมือนถูบ้านแต่ไม่ต้องถูหนักถูเบาๆถูเบาๆครับ ลองนึกภาพแล้วกัน แล้วก็ อันนึงที่จะอธิบายช่างใหม่ฟังก็คือ ตอนแรกเนี่ยผมจะทำตรงนี้เห็นไหม ไอตัว เนี้ยมันจะยาวออกไปแล้วพอถูๆไปมันก็จะสั้นลงแล้วตัวเหล็กจริงๆอยู่แค่เนี้ย และไอ้ถึงจุดเนี้ยที่ผมจะต้องเอาห่างจากไอ้แก้วหูแค่ประมาณมิล2 มิลแล้วก็ม้วนม้วนม้วนนั้นพอมันไปโดนก็เลยไม่เจ็บนะครับ ส่วนบริเวณนี้ที่ถูถูถูเนี่ยก็คือไม่มีปัญหาแล้วก็ทำไป ตอนเนี้ยเมื่อเราถูแล้วเรามั่นใจแล้วว่าไอ้ เศษผงๆที่ยังเหลืออยู่ข้างในที่เป็นไขมันเนี่ยนะ มันละลายละพอมันละลายปุ๊บนี่เราก็ใช้ตัวนี้เลยครับ ดูนะเหล็กอยู่ตรงนี้นะ แล้วหมุน หมุนแล้วทำปลายเสี้ยม ตอนนี้ผมก็แค่จะเอาไอ้น้ำยาเนี่ยออกมา ตัวเหล็กเนี่ยที่พันเนี่ยยังอยู่ด้านนอกอยู่เลยนะครับ ต้องระวังไม่ให้ไอ้ เส้นผมเล็กๆเนี่ยเข้าไปในหูนะครับ เพราะถ้าเข้าไปเนี่ย ถ้ามันทิ่มไปที่แก้วหูก็จะเจ็บแต่ถ้าเกิดมันไปขวางเฉยๆเนี่ยนะ ก็โคตรคันผมเคยต้องแคะ เขาเรียกอะไรนะงานงอกอะ แคะขี้หูออกเสร็จกลายเป็นว่ามีเส้นผมไปติดอยู่ในแก้วหูผมต้องไปแคะไอ้ เส้นผมนั่นออกจากแก้วหูอีกโอ้ปวดหัวเลยอะ ภาษาวัยรุ่นเรียกงานเข้าบ้านผมชอบเรียกว่างานงอก ตอนนี้ผมกำลังซับไปที่แก้วหูนะครับ มีเพื่อนๆหลายคนก็บอกว่า ทำไมไม่ทำมุมเดิม อยากเห็นข้างในรูหู ผมบอกก่อนนะครับว่า บางอันมันก็ทำได้บางอันก็ทำไม่ได้ครับเพราะว่า มุมของลูกค้ามุมของหูแต่ละคนไม่เหมือนกันนี่เห็นไหมครับที่ออกมาเนี่ยคือขี้หูที่เป็นเม็ดๆเราจะทำอย่างนี้ก็ สำหรับช่างใหม่นะครับผมจะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนสำลีที่อยู่ข้างในเนี่ยไม่มีความชื้นแล้วก็ไอ้สีเหลืองของไขมันเนี่ยหมดลงไป ปลายแบบนี้ เมื่อไปโดนแก้วหูจะไม่เจ็บนะครับจะช่วยนวดและผ่อนคลายได้ อันนี้สำหรับช่างใหม่โดยเฉพาะเลยนะครับ ส่วนคนที่เป็น FC เก่า ชอบหรือไม่ชอบยังไงช่วยบอกด้วยนะครับผมจะนำไปปรับปรุง โอ้ อันนี้ต้องรบกวน เฮียอามันมี FC คนหนึ่งชอบถามผมว่า รู้สึกยังไง ตอนที่ดึงขี้หูออก เฮียรู้สึกไงเบาสบายโล่ง
อืม
แล้วไอตอนที่โดนสำลีพันแบบเมื่อกี้รู้สึกยังไง มันเพลินไหม
เหมือนกันอ่ะ
มันโล่งเบาสบายใช่ไหม
อืม
ถ้าเป็นภาษาวัยรุ่นเรียกฟิน โอ้ประธานโทษปีนี้เฮียอาอายุเท่าไหร่แล้วครับ
81
โอ้เห็นไหม เฮียอา81นะแต่ผมไม่อยากให้แบบเห็นเลยจริงๆเลยว่าเฮียอาแต่งตัวยังไงอะ <laughs> ท่านผู้ชมเคยเห็นกางเกงที่บน กางเกงที่อยู่บนพารากอนไหมครับมันเป็นเกงยีนและนำเข้ามาจาก <laughs> ฮ่องกง มันเป็นกางเกง limited ที่มันมีตัวมังกรอ่ะ นั่นอ่ะลองไปดูอ่ะมันมีอยู่ร้านหนึ่งแต่ผมไม่เอ่ยชื่อร้านแล้วกันและเฮียแกก็ซื้อมาใส่เล่น ลองนึกภาพคนอายุ81ใส่กางเกงลายมังกร ใส่เสื้อ ทีมสโมสรชั้นนำของยุโรป แล้วก็รองเท้าหนังก็ลองนึกภาพรองเท้าหนังสีแดงสีส้มสีเขียว ประมาณนั้นอ่ะเฮียเขาแต่งตัวง่ายๆ <laughs> โอ้วัยรุ่นมากแล้วก็ยังขี่รถได้นะครับ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือ การมีชีวิตที่ยืนยาวสุขภาพแข็งแรงแล้วก็หาความสุขได้ไปตลอด เฮียอานี่ถือว่าเป็นไอดอลของผมเลยนะครับเนี่ย สุดยอดผมชอบมาก เพราะว่ามันมีวิธีรักษาสุขภาพมีวิธีอะไรเยอะแยะที่ผมต้องถามแก เพราะลูกแกเองก็เป็นหมอนั้นผมก็เลยได้ประโยชน์จากลูกค้าหลายๆคน ผมอาจจะมีความรู้กว้างๆแต่ไม่ได้ลงลึกไปได้ทุกวิชาชีพนะ เพราะว่าช่างตัดผมนี้ได้เปรียบเพราะว่าเจอคนทุกวิชาชีพ นั้นเราก็เลยได้เรื่องบางเรื่องที่ได้โดยที่ไม่ต้องเสียตังค์อ่ะโคตรโชคดีเลยครับ เอาละหูข้างนี้น่าจะเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปดูข้างนู้นกันต่อครับ